และแล้วก็หลุด 1,600 จนได้นะฮะในวันที่ 21 เดือน 9 ปี 2021 แต่ก็มีแรงซื้อกลับคืนมาครับแต่ตรงนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นการกลับตัวจำได้ไหมฮะผมบอกว่าตัว 1,600 คือแนวรับแต่จะเป็นแนวรับที่จะต้องหลุด ถูกไหมเพราะอย่าง ดูเนี่ยที่บอกไปเมื่อวานเนี่ย ในแนวรับของ 1,400 ก็เช่นกันตอนที่ขึ้นมาในช่วงของเดือน 10 เดือน 11 นะครับ ในปีที่แล้วพอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเวลาลงไปพักอ่ะ มันจะพักหลุดเห็นไหม พักหลุดไส้แล้วก็ดีดกลับคืนขึ้นมาแต่ตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นการยืนยันการกลับตัวนะแต่เผอิญว่ามันกลับ เห็นไหมฮะเผอิญว่ามันกลับเฉยๆตรงนี้ก็จะคล้ายๆกันครับตรงนี้ก็จะไม่ได้เป็นการยืนยันการกลับตัวนะครับแต่จะกลับหรือไม่กลับ เดี๋ยว รอดูอีกทีหนึ่ง ค่อยว่ากันนะอ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนครับผมพืชครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero นะครับสำหรับในคลิปนี้นี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดก่อนไปเข้าห้องสอบเดี๋ยวเรามาติวกันสัก 5 นาทีประจำวันพุธที่ 22 กันยายน ปี 2564 นะครับช่วงนี้นะ อันนี้ขอประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับใครที่มีความคิดอยากจะเป็นเทรดเดอร์อยากจะเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพอยากจะประหยัดเวลาในการเรียนรู้นะครับตอนนี้ช่อง Money Hero เรามีคอร์สที่ชื่อว่าเทรดมาราธอนรุ่นที่ 6 เป็นรุ่นสุดท้ายของปีนี้นะครับ คือถ้าเกิดใครคิดแบบว่าเฮ้ยอยากจะเรียนแหละแต่ยังหาเวลาไม่ได้สักทีนึงผมแนะนำว่าถ้าไม่เรียนรุ่นนี้อาจจะต้องรออีกสักพักหนึ่งเลยนะฮะ เพราะว่ารุ่น 7 จะไปเปิดปี 65 แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นเดือนไหนเอาว่าเป็นเดือนสะดวกแล้วกันนะฮะ แล้วก็ใครที่สนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่ Line @moneyhero ที่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับขอเอาคนที่แบบ จริงจังอ่ะคือแบบอยากจะเทรดเป็นอาชีพจริงๆอย่างนั้นนะฮะแล้วก็อยากจะจริงจังกับการเทรดอยากจะหาเงินจากการเทรดอยากจะมีรายได้จากการเทรดอะไรอย่างเงี้ย อยากจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการเทรดให้มันดีขึ้น แนะนำนะครับมา ทักเข้ามาคุยกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอช่วงแรกของรายการนะครับก็คือช่วงสแกนหุ้น ช่วงนี้เป็นหุ้นร่วงเนาะเพราะฉะนั้นตัวที่ติดสแกนเนี่ยมันก็จะน้อยน้อยมากนะครับนะเดี๋ยวเรามาดู ไล่ไปทีละตัวนะครับ ICN โอ้โหตัวนี้ผิดคาดเลย นะบอกเลยนะครับว่าผิดคาดเพราะว่ามุมมองคิดว่าน่าจะย่อก่อนเพราะว่าอย่างน้อยๆเขาก็เจอ แนวต้านในอดีตตรงนี้ โห ไม่รอเลยวะ นะ บอกได้เลยว่าอันนี้ไม่รอเลยแล้วก็ ทะลุไปเลยนะฮะต้องบอกว่าตัวนี้ตัส <laughs> ตัวนี้มันตัสมากนะฮะ ลิ่งเลยครับ 8.5 บวกไป 29.77% สะใจมาก แต่การขึ้นมาลิ่งนะครับไม่ได้หมายความว่าวันต่อไปจะมีการวิ่งต่อได้เลย ตรงนี้น่าสนใจ เดี๋ยวเราลองดูมีไหม ไม่มีแนวต้านในอดีตเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอดูการพักตัวในวันนี้ว่าเขาจะพักอยู่ในโซนไหน การพักตัวถ้าพักไม่เกิน 8.5 นะ ก็คือไม่ได้สูงกว่า 8.5 อันนี้น่าสนใจเดี๋ยวรอชมนะครับว่าวันนี้จะออกมายังไง ถัดมาคือ III ยังคงอยู่ในโซนของการพักตัวเก็บของอยู่ ถ้าไปได้ในราคา 11.6 นี่น่าสนใจอยู่นะครับ 12.3 นี้มันกลางทางเกินไป ถัดมาคือ Inset นะ Inset เห็นไหมตัวนี้เก็บของชัดเจนไหมฮะสุดท้ายก็วิ่งขึ้นไปแล้ว แล้วก็ ดีหน่อยที่เขารอ แนวรับ 8.4 นะครับ วันนี้น่าจะพักอยู่ในโซนนี้ถ้าอยู่ในโซนนี้ก็เป็นแนวรับได้เนาะ ถัดมาคือ SE ยังคงไม่ไปไหนเพราะมีนี่แรงอาฆาตพยาบาทอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับคอยกด ทำให้ไม่ผ่าน แต่ผมว่าในมุมมองภาพรวมระยะยาวคิดว่ายังไงก็ขึ้นนะครับสำหรับ SE สุดท้ายโอ้โหยูเลกาทำอะไรวะเนี่ย ฮะ เราบอกมาตลอดนะว่าผมรอวันที่ยูเลกาจะพักแต่ยูเลกามาตอนเช้าเนี่ยโหดเลยกันผมจะให้ดู time frame นาทีเห็นไหม อันนี้คือ time frame 60 นาทีและแท่งนี้คือ 10 นาฬิกาครับ 10 นาฬิกาเนี่ยราคาหุ้นเปิดอยู่ที่ 2.66 แล้วก็ลงไปลิงไอ้โทษลงไปฟอร์เลย นะครับ ลงไปฟอร์อยู่ที่ 1.9 นาทีที่เท่าไหร่ นาทีที่เท่าไหร่ ช่วง 10:20 ครับ ลงไปฟอร์เลยครับ เห็นไหมฮะถ้าดูเป็น time frame 1 นาทีก็จะเห็นว่า เวลา 10:20 เลยฮะ ตรงนี้เลยนะครับลงไปแตะ 1.9 นี่เวลา 10:20 แล้วก็ดีดกลับคืนขึ้นมา ในนาทีเดียวนะ จริงๆน่าจะเป็นแค่วินาทีเดียวด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ดีดกลับคืนขึ้นมาแล้วก็ขึ้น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 นะครับ โอ้ น่าสนใจนะเกมนี้ยังไม่จบแน่นอนครับแรงซื้อยังถือว่าค่อนข้างดีนี่ติด T3 ไปเลยนะฮะ โอเค อีกสูตรหนึ่งน่าจะติดซ้ำๆกันมี Inset ก็พูดไปแล้วนะฮะแล้วก็ TPAC TPAC นะครับชุดนี้ยังไม่ได้ถือว่าเป็นการกลับตัวในคลื่นใหญ่นะ แนวต้านของเขายังคงอยู่ที่ 19.3 ถ้าเกิดยืนเหนือได้ก็จะเป็นการกลับตัวแต่ volume ไม่ค่อยมีเลยฮะ นะ volume ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ ตัวที่น่าสนใจที่สุดผมมองเป็นการรอการพักนะก็คือ ICN แล้วก็ Inset รอการพักนะครับไม่ใช่ว่าจะเข้าไปตะลุยตะลุมบอลเลยนะ ต้องรอดูก่อนนะครับแล้วก็ต้องวางแผนให้ดีซะก่อนนะก็ตรงนี้นะครับจบลงไปแล้วสำหรับช่วงแรกของรายการเพื่อนๆที่จะไปเฝ้าหน้าเทรดของตัวเองสามารถไปเฝ้าได้เลยครับส่วนใครที่ถามคำถามทิ้งไว้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อนะครับแล้วใครอยากจะสนับสนุนช่อง Money Hero สามารถสนับสนุนผ่านช่องทางนี้ได้เลยรายได้ทุกบาททุกสตางค์จะนำเป็นรายได้ให้กับเด็กฝึกงานและก็สำหรับการจัดกิจกรรมช่องต่อไปนะครับ มีคนมาแนะนำบอกว่าวันที่24กันยาคือวันมหิดลครับ นะปีนี้หยุดแล้วก็โดยปกติ เท่าที่ผมไปดูข้อมูลมานะอันนี้จริงๆเอามาแชร์ให้ฟังนะครับ เขาหยุดวันที่24กันยาเนี่ยมันเป็นคำสั่งหยุดพิเศษซึ่งตรงกับวันมหิดลพอดี โอเคนะครับ ก็สรุปนะครับในสัปดาห์นี้วันศุกร์หยุด1วันสำหรับตลาดหุ้นนะหยุด1วันนะครับแต่โดยปกติไม่หยุดนะ อยากสอบถามเป็นความรู้ครับในกรณีที่สิริออกหุ้นกู้ ตั้งแต่วันที่16ถึง20กันยาที่ผ่านมาหรือหุ้นกู้ตัวอื่นก็ตาม มันจะส่งผลให้ราคาของหุ้นขึ้นไหมฮะ มันจะส่งให้ ราคาของหุ้นขึ้นงั้นเหรอฮะ เอาจากไหนมาขึ้นล่ะครับ จะไปเอาจากไหนมาขึ้นคือสมมุติว่าเรากำลังทำธุรกิจหนึ่งอยู่ เราเปิดร้านก็ได้ นะสมมุติว่าเราเปิดร้านขายของนะครับ แล้วทีนี้ร้านเราเนี่ย นะครับเนี่ย ร้านขายของร้านหนึ่งนะครับ แล้วร้านเราไปกู้มาครับหุ้นกู้เนี่ยคือไปกู้มานะฮะ นะ ตอนนี้สมมุติว่าเรามีหนี้อยู่ก้อนเท่านี้ครับนี่มีหนี้อยู่ก้อนเท่านี้ แล้วเราก็ไปกู้มา หนี้เราก็เพิ่มขึ้น ไม่ใช่ทุนนะ หนี้นะฮะหุ้นกู้พวกนี้คือหนี้นะครับหนี้เนี่ย หนี้แบบนี้ ทีนี้พอกู้มาแล้วจะทำให้ เรา ยังไงมั่งคั่งมากขึ้นรวยขึ้นธุรกิจดีขึ้นเหรอฮะไม่เกี่ยวนะครับ แล้วจะทำให้หุ้นขึ้นเหรอฮะไม่มีทางครับนะตอบได้เลยว่าไม่เกี่ยวเลย มันจะเป็นผลที่เสียมากกว่านะครับในทางพื้นฐานถ้ามีหนี้มากขึ้นหมายความว่า จากที่ไม่เคยจะต้องจ่ายดอกเบี้ยให้กับหุ้นกู้เนี่ย คุณอาจจะต้องจ่ายดอกเบี้ยให้กับหุ้นกู้อาจจะเป็นรายไตรมาสไตรมาสละครั้ง หรือ6เดือนครั้งนะฮะ เป็นระยะเวลาตามเวลาที่กำหนดและสุดท้าย คุณต้องหาเงินมาคืนเขาด้วยนะครับเมื่อครบกำหนดอายุไม่ใช่แบบว่าได้ตังค์ฟรีนะโอเคป่ะ เพราะฉะนั้นมันไม่ส่งผลให้ราคาหุ้นขึ้นอยู่แล้วนะครับ ยูเรกาทำไมโหดแท้โอ้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ <laughs> อาจจะลืมอ่านกลุ่มไลน์ก็เป็นได้นะครับ มอทุน 1.63 คัมเวลทุน 3.64 รอนานไหมครับ รอนานไหมครับคืออะไร รอนานกว่าจะตอบคำถามอย่างนี้เหรอฮะก็วันเดียวครับ นะครับก็ จะตอบให้หมดทุกคนนะฮะรบกวนหน่อยครับอาจารย์พืช มอ ทุน 1.63 ก็เพิ่งซื้อเลยนะเนี่ยนะ คงรอไม่นานหรอกนะครับ แล้วก็คัมเวลนี่หุ้นมันมาตั้งแต่โซนตรงเนี้ย เรามาซื้อตรงนี้แล้วเราก็จะรอมันใช่ไหม นะครับ แล้วก็คัมเวลเนี่ยทุนเราอยู่ที่อะไร 3.64 ก็เพิ่งซื้อนะครับเนี่ยเพิ่งซื้อ ถ้าทนไม่ไหวจริงๆก็ขายออกมาก่อนนะครับหุ้นทีนะครับแนวรับ90ตังค์ถึง91ตังค์ไหมตอนนี้เป็น sideway ไหม ทีตัวเดียวเนี่ยมันแค่34ตังค์เองไม่ใช่เหรอ ไม่รู้นะ เขาเขียนผิดไหมอันนี้ไม่รู้ขอข้ามแล้วกันนะครับ เมื่อวานผมเอาคัมเวลสิริไปทำการบ้านครับคัมเวลอย่างซิ่งโอเคครับผมมันก็ยังไม่ซิ่งเท่าไหร่นะฮะSNNP จบขาขึ้นหรือยังครับ เป็น sideway ออกข้างนะครับยังไม่ได้เป็นขาขึ้นที่ชัดเจนเลยนะ สวัสดีค่ะอาจารย์พืชเวลาเซ็ตลงหลุด 1,600 นอกจากปัจจัยเอเวอร์แกน เวลาเซ็ตลงหลุด 1,600 เอเวอร์แกนเนี่ยมันเพิ่งจะมีมานะครับเหตุการณ์เอเวอร์แกนเนาะอีเวนต์ต้องเรียกว่าอีเวนต์เอเวอร์แกนไม่ได้เกี่ยวกับ 1,600 ที่หลุดมาหลายๆรอบนะครับจะใช้คำว่าเวลาเซ็ตหลุด 1,600 ไม่ได้นะนอกเหนือจากเรื่องเอเวอร์แกนพอจะทราบไหมว่ามีปัจจัยอะไรอื่นอีกไหม ไม่ต้องหาเหตุผลนะครับถ้าเป็นผมจะไม่หาเหตุผลว่าทำไมหุ้นมันถึงลงหรือว่ามันถึงขึ้นนะครับเราจะดูจากทรงคลื่น เท่านั้นแล้วก็เราจะวางแผนประกอบการตัดสินใจที่ทรงคลื่นเลยโดยที่สมมติว่ามันหลุด stop loss สมมตินะ ชึบ อ่ะ ระวัง stop loss ไว้ตรงนี้แล้วมันมีการหลุด stop loss เอ๊ะเดี๋ยวเอางี้ดีกว่า เราไม่อยากจะ stop อ่ะเราหาเหตุผลดีกว่าเราจะได้สบายใจว่าทำไมนะทำไมมันถึงไม่ขึ้นตามที่เราคิดนะเอ๊ะแล้วมันลงตรงนี้เนี่ยถ้ามีเหตุผลมา support เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ ดอยอย่างภาคภูมิแล้วก็สบายใจมากขึ้นเหรอจริงเหรอครับจะเอาอย่างนั้นจริงเหรอครับ แทนที่จะ stop ไปเลยตามวินัยอันไหนจะดีกว่ากันนึกออกไหมเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่ต้องหาเหตุมา support ผล ทุกครั้งที่หุ้นมันวิ่งขึ้นหรือวิ่งลง โอเคไหมครับ หุ้นชาโยตอนนี้คือลงมาพักหรือมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนเป็นขาลงแล้ว หุ้นชาโย ก็เป็นแค่การพักตัวเฉยๆนะครับ แนวรับก็คือโซนนี้เลยครับ 13 บาทนี่แหละครับ แนวรับ โอเค อ่ะสำหรับคำถาม ในวันนี้น่าจะมีแค่นี้เลยนะเนี่ย นะ อันนี้ก็มีมาโวยนะฮะ <laughs> ซื้อ AS 18 บาทหนาวเลยค่ะ จริงๆ AS เนี่ยเราก็บอกแล้วนะว่ามันมีการกลับตัว ในชุดขึ้นย่อยตั้งแต่ โซนนี้นะครับโซน 17 บาท แต่ราคาที่เขาไปซื้อคือยอดนี้นะครับแต่จริงๆมันไม่ได้เป็นปัญหาหรอก ปัญหาคือเราใจร้อนแล้วก็กลัวจะตกรถสภาพจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะนั่นแหละโอเค ประมาณนี้เมื่อวานนะผมได้ถามไปว่าทุกคนใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในการเทรดซึ่ง ผมอยากจะบอกว่าผมประทับใจคำตอบมากเลยนะครับ คำตอบ 90% เนี่ย จะมีโน้ตบุ๊กอยู่ในนั้นดูนะ เนี่ยคุณเนี้ยใช้โน้ตบุ๊กนะฮะมีโน้ตบุ๊ก1จอนะครับ นี่2จอใช้32นิ้วด้วย32นิ้วนี่ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับเพราะว่า มันจะสามารถจัดหน้าจอได้แบบอลังการงานสร้างเลยไอจอที่ผมใช้เนี่ยแค่13นิ้วเองนะ เห็นไหมที่ตอบมา เนี่ยหลังเลิกงาน ก็จะใช้โน้ตบุ๊กแล้วก็ใช้คอม โอ้โห ผมประทับใจในคำตอบมากๆเลยครับ เนี่ยเป็นอยากเป็น full time trader เนี่ยเลิกงานก็จะมาเปิดหน้าจอดูกราฟ เยี่ยมมากฮะ ทุกคนเอาให้ได้แบบนี้นะ อย่าใช้แค่มือถือในการเทรดเพียงอย่างเดียวนะ แล้วก็ในวันศุกร์นี้เดี๋ยวผมมาพูดปรับทัศนคติให้ฟังว่า full time trader จะมีทัศนคติอย่างไรนะครับ จริงๆ ใครมีอะไรเนี่ยมาแชร์กันนะ พวกเราก็เป็นเทรดเดอร์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมอ่ะก็ถ้าบอกตามตรงก็คือเราไม่เคยเรียนกับใครเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่มีความรู้ในเรื่องของ mindset แนวคิดอะไรของคนอื่นเลย ว่าเขามีความคิดยังไง นึกออกไหม เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ผมเอามาแชร์เนี่ย มันก็จะเกิดจากประสบการณ์ของผม ซึ่ง มันอาจจะถูกใจหรือ มันอาจจะไม่ ผิดจากจริตของใครหลาย ๆ คนก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจว่ามันมาจากประสบการณ์ที่ผมทำ อาจจะถูกหรือผิด อาจจะถูกหรือผิดต่อความรู้สึกของใครหลายๆคน มันก็อีกเรื่องหนึ่งโอเคไหม อ่ะเดี๋ยวจะพยายามหามาแชร์ให้พวกเราฟังเรื่อยๆนะครับในช่วงของวันหยุดอ่ะก็ ไว้ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับอยากให้เพื่อนๆช่วยแชร์หน่อยว่าจากที่เทรดมาแล้วเนี่ยหุ้นตัวไหนเหรอครับที่ประทับใจมันที่สุด มีไหมเราต้องมีหุ้นที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจเขามากที่สุดซื้อขายแบบหลายๆรอบหรือว่าอุ้ยตัวเนี้ยมันเล่นมาได้หลายรอบเหลือเกินอ่ะกำไรทุกรอบเลยอ่ะหรือไม่ก็แบบ เป็นแบบคู่รักคู่แค้น นะครับยังไงก็ต้องกลับมาดู กลับมาเปิดดูเขาอยู่ตลอดเวลามีไหม มีช่วยคอมเมนต์หน่อยนะฮะว่าหุ้นที่ประทับในดวงใจของเพื่อนๆเนี่ยใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับสำหรับในวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย